มาดูแท่นชาร์จวิทยุสื่อสาร รุ่น BC สามสิบห้า ICOM ไม่ ICOM กำลังจะค่ำแล้วมืดแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มีแต่ลมนี่ครับไม่มีฝนเลย อาการเครื่องไฟไม่เข้าเลยไหมไฟไม่เข้าเลย นะครับ เป็นเพราะอะไรนะ วัดดูหน่อย วัดวัดปักวัดปัก ไม่เห็นมีเลย เปิดสวิตช์ ไม่เห็นมีเลย กดพวกนี้หน่อย ไม่เห็นมีเลย นะครับเอามาดูหน่อยนะครับว่าสายปลั๊กขาดหรือว่าหม้อแปลงขาดหรืออะไรกันแน่หรือว่าสวิตช์เสียนะครับ น็อตอยู่นี่สี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ด้านนั้น ไม่น่าเชื่อว่าจะได้ซ่อมแล้วนะตอนนี้นะ วิทยุรุ่นนี้ยังเหลืออยู่นี่ วินเทจ ท่านชาร์จวอลนะครับนะนี่ชาร์จแบต โอ้ โหหม้อแปลงอะไร มันก็พังอยู่หม้อแปลงเนี่ยมั้งเนี่ย โอ้มันย้อนแสงอะไร นี่ครับโอ้โห เปื่อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย หม้อแปลงมันพังแล้วแบบเนี้ย ไม่เหลือหรอก ไม่เหลือหรอหรอก เดี๋ยวมาดูกันสักหน่อย ว่ามาคิวแท้ แปลงมันไปแล้วมั้งเนี่ย เอา หม้อแปลงบ่ขาดเสยเลย ไม่ใช้ได้แม่ โอ้ยมันจะกำลังจะช็อตดูดคนนะแบบนี้ มันละลายใส่กันแล้วนะครับระหว่างสองคนเนี่ย <laughs> ชนวนอยู่นี่ โอ้มันไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ย โอ้ย ปลั๊กขาดไหมเนี่ย นะครับนี่วัดแบบนี้แหละนะครับ สวิตช์เป็นที่สวิตช์นะครับ โอ้ยนะครับแต่ว่าอันตรายนะผมบอกนะแบบเนี้ย อันตรายอย่างมากเลยนี่นะโอ้ทำไมมันมันขนาดนี้นะครับหม้อแปลง ถ้าของเพื่อนๆเป็นแบบนี้เนี่ย โอ้เพื่อนจะยังกล้าใช้ไหมเนี่ยแบบนี้ ดูสิครับ ป๊าด โอ้โหเนี่ยมันร้อนมากเลยครับจนละลายใส่กันเลยนะครับนะ อืม เดี๋ยวจะดูดคนยิงแก้วแกกแทรกในแบบนี้นะ แบบนั้นนะครับ แท่นชาร์จตัวนี้เนี่ยมันเป็น แบตเตอรี่ตัวนี้มันเป็นแบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียมนะครับนะ เป็นนิกเกิลแคดเมียมเลยนะครับให้อยู่เท่าๆประมาณห้าสิบมิลลิแอมป์ร้อยมิลลิแอมป์ ห้าสิบมิลลิแอมป์นี่ก็ชาร์จช้านะครับนะ ถ้าเกิดร้อยมิลลิแอมป์ก็ชาร์จเร็วขึ้นมาหน่อยร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์ก็โอ้โหแฟลชชาร์จเลยนี่ แล้วก็แท่นชาร์จรุ่นนี้นี่ยังยังไม่มี ตัวนี้ยังยังไม่มีระบบเต็มแล้วตัดนะครับไม่มีนะครับนะตัวนี้ ไม่มีระบบเต็มแล้วตัดนะ ก็คือ ผู้ใช้ต้อง คำนวณระยะเวลานะครับเอาเองนะครับนะไม่มีระบบตัดเลย แล้วใจความเป็นที่สวิตช์เนี่ยมันไม่สะอาดนะครับ โอ้โหนะครับ ทีนี้ก็หม้อแปลงมันก็ จริงยังไม่ได้ขาดนะครับ ผมก็พอดีมีหม้อแปลงตั้งแต่ สมัยรุ่นคุณปู่นั่นแหละ อยู่หน่วยหนึ่งจะใส่ให้เพื่อนอยู่ นะครับก็เป็นแบบนั้นนะ แผ่นชาร์จรุ่นนี้ ว่ากันไปนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ สายมาต่อกับสวิตช์นี่แหละนะครับ ก็ เป็นที่สวิตช์นะ ต่อสายก็ถ้าว่าสายมันจะหลุดหน่อยก็จะใช้ท่อหดๆอยู่นะครับ นี่ ท่อหดนี้ก็ดีจริงๆเลยท่อหดนะ เจ๋งจริงเลยเนี่ย ช่วยได้ช่วยได้โอ้เนี่ยต้องสวยแน่เลยเพื่อนนะ อย่างน้อยก็ไม่หลุดนะครับ ใช้ไฟลนหน่อยนึง เนี่ย ผมจะเล่าให้เพื่อนฟังนะไอ้พวกที่ชาร์จอะไรพวกนี้ มันมีหลายแบบหลายอย่างนะ นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหเห็น ที่ชาร์จไฟตัวเก่ามันยังใช้งานได้อยู่ก็ไปเอาแบตเตอรี่รุ่นใหม่เนี่ยพวกลิโพพวก ลิเธียมเนี่ยมาชาร์จมันไม่ได้การได้ตัวเนี้ยนะครับ มันจะทำให้แบตบวมนะครับนะ <laughs> มันชาร์จคนละแบบนะครับตัวนี้มันชาร์จ นิกเกิลแคดเมียมนะครับนะ เออมันใช้แรงดันมันสูงนะแรงดันมันออกมาสูง ถ้าเอาไปชาร์จพวกแบตลิโพอะไรพวกนั้น มันบวมนะครับนะแบตมันบวม มันอาจจะชาร์จเข้าได้ดัดแปลงต่อสายออกมา มันอาจจะได้อยู่แต่ว่ามันทำให้แบตบวมนะครับไม่ได้การนะครับ เพื่อนก็ดูด้วยนะเห็น เออที่ชาร์จพังแล้วเอาพวกนี้มาดัดแปลงนะครับ ต่อสายเข้าบวมเลยนะครับนะแบตนะไม่ได้การนะครับนะ ผมใส่หม้อแปลงนะครับเพื่อนใส่หม้อแปลงเพราะตัวตัวเดิมมันโอ้ไม่ไหวแล้วนะครับมันอันตรายนะครับนะ สำหรับผู้ใช้ก็มามันไม่รู้ว่ามันจะ <laughs> มันจะละลายเมื่อไหร่นะครับ ก็เลยมีหม้อแปลงที่พอที่จะเป็นไปได้ลูกหนึ่ง แต่เก่าแล้วล่ะครับตัวนี้ ช่วงนี้ช่วงสงกรานต์นี่ครับ แต่สงกรานต์ปีนี้ค่อนข้างที่จะ คนเงียบเหงามากนะครับ ผู้คนไม่ค่อยออกมาเลยแถวตลาดนะครับ มีข่าวโควิดด้วยนะครับนะ เดินทางมาจากที่อื่นนั่นแหละ ต่างจังหวัดแถวแถวพื้นที่สีแดงนะครับ มาแพร่เชื้ออยู่แถวนี้ <laughs> เออนะครับติดตั้งครอบครัวเลยนะครับพูดถึงนะครับ มันติดตั้งครอบครัวเลยนะไอเนี้ย เดี๋ยวนี้เร็วมากเลยติดเร็วนะ อ่ะมันจะเข้าไหมนะครับ กระแสไฟเนี่ย หม้อแปลงลูกนี้ โอ้นี่ไงมีไฟแดงแล้ว เริ่มแจ๋วแล้วนะครับนะ เนี่ยเนี่ยมีไฟแดงๆเนี่ย ทีนี้ลองวัด กระแสนะครับ สองร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์นะครับวัดจิ้มลงไป ออกมาเท่าไหร่ โอ้นั่นไงร้อยมิลลิแอมป์ ร้อยมิลลิแอมป์นะครับ เอ่อไฟออกเท่าไหร่นะ เอ่อจะชาร์จแบตที่แบตเตอรี่หกก้อนนะครับ อืม เจ็ดจุดสอง โวลต์ออกมาแปดร้อยมิลลิแอมป์โอเคนะครับ ชาร์จได้แล้วแค่นี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียมนะครับนะ ไฟก็ไปผ่านไดโอดนะครับ ผ่านไดโอดแต่ไม่มี C เนี่ยตัวนี้ รู้สึกว่าจะไม่มี C นะ ไม่จำเป็นนะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ตัว C เนี่ย โอ้ยลืมดูไฟชาร์จขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวขันน็อตก่อน ไฟชาร์จตรงตรงขึ้นคำว่าชาร์จ ขึ้นไหมนะครับนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เนี่ยนะมันจะมีตรงแดงๆตรงนี้นะครับ มีไหมน้อ ไม่ถนัดเลย โอ้ยตัวนี้ต้องปรับมาที่สองร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์ โอ้ไฟชาร์จก็ขึ้นแล้วนะ เห็นไหมไหนไหม ครับ ออกมาที่ร้อยมิลลิแอมป์นะครับนะ โอเคนะครับ การซ่อมของผมก็ จบแล้วล่ะ ที่จริงไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นที่สวิตช์เสียนี่แหละแต่หม้อแปลงพัง ไม่ไหวนะครับโอเคนะเล็กๆน้อยๆนะจากช่างวิทย์เลิงทานะครับ ก็ เผื่อเพื่อนคนใดที่ ใช้เครื่องตัวนี้อยู่ก็ถ้าเห็นหม้อแปลงแบบนี้กำลังจะละลายนี่ก็เอา เปลี่ยนใหม่หน่อยนะครับ คงจะต้องจากไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ดูการม้วนสายแบบช่างวิทย์ <laughs> นะครับ เออเอางี้เนาะ เอางี้ล่ะ สวยไม่สวยไม่เป็นไรเอาแค่นี้ล่ะ นะครับ ฝับโอ้ยเป็นเงื่อนโอเคครับพอละสวัสดีครับ